ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิว ผานะครับสั่นตอกไม้ไผ่นะครับ ก็เป็นไม้ไผ่เปร็งนะฮะ ตัวนี้นะครับ เอามาเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ยาว 97 98 นะฮะ ก็ ยาวนะครับวางไกลเท่าๆกันก็ นี่ครับ 97 ตัวนี้ของผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ยาว 92 แล้วก็ตัวเล็กนี่เป็นตัวนี้เป็นลูกก้านเต็นท์นะครับ 8 มิล นี่ก็ลูก 8 มิลนะ ลูกไม้ เอามาให้เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่าอันนี้นะครับรีวิว อันนี้นะครับเป็นลูกเหล็กนะครับ ลูก 5 มิลนะครับ มันก็จะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ทั้งด้ามจับทั้งขนาดลำนะครับ ก็ลำเนี่ยผมจะฝัง เหล็กนะฮะ เป็นเหล็กก้านเต็นท์นี่ครับ ฝังลงไปนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะ ก็ตัวไกลก็จะเป็นเซฟนะฮะ ขายาว ก็คือขายาวมันอาจจะดูเทอะทะนิดนึง แต่ว่าเวลาจับเนี่ยมันจะเหนียวถึงนะ ถ้าขาสั้นเนี่ยมันจะเอื้อมมาอย่างนี้นะ นิ้วมันจะต้องขยับเข้ามาอีก ไม่ถนัด ขายาวเนี่ยเราจะจับโคนๆนะครับ คลาสสิกก็จะยิงแบบอย่างนี้ยิง อย่างนี้นะ โอเคผมยางก็จะเป็น 11 มิลนะฮะ อันนี้อันเก่าก็เป็นยาง 10 มิลของผมใช้อยู่ อันนี้จะเป็นลูกเหล็กนะ ผมก็เลยขึ้นเอายาง 11 มิลให้ ครับ แล้วก็ ลองเลยนะครับ เป็น มะนาวนะครับ 1 2 3 ประมาณเกือบ4 ก้าวนะครับ เป็นมะนาว2ลูกนี้ 3 ก้าวหน่อยๆ ใส่ลูกขึ้นเซฟขึ้นยาง ก็นี่นะ ไม่โค้ดไม่แอนนะฮะ ลืม เปิดเลเซอร์ ลูกเหลืองนะฮะ โอ้โหข้ามหัวไปนิดนึง สะบัด ก็จริงครับ อ่อนซ้อม ลูกเขียวมั้ง สะบัดไปนิดนึงฮะ ออกขวาหมดเลยนะครับ มือสะบัดหรือว่า ศูนย์ไม่ตรง เลเซอร์ผมก็ตั้งตรงอยู่นะ เอาแค่3 เมตรพอเดินเข้ามาอีกหน่อย ขออีกทีครับ เสียหน้าหมด1 2เข้ารูเดิมเลยครับ ยิงขวาออกขวานะครับยิงซ้ายออกซ้ายนิดนึงนะ ไม่รู้ว่ามือผมอ่อนหรือเปล่าข้อมืออ่อนนะ ลองเอาเผื่อซ้ายนิดนึง โอ้โห เข้าเป้านะ ขออีกลูกเดี๋ยวค่อยไปดูนะ เผื่อ ซ้าย2 มิลเลียม <laughs> เผื่อซ้ายนิดนึงฮะ ข้ามหัวไปหน่อย นะฮะก็ข้ามหัวไปนิดนึงนะ อันนี้เข้าอยู่นะแตก อันนี้ไม่เข้านะออกขวา เอาใหม่ครับใหม่ลองใหม่ จนกว่าจะรู้นะมันเป็นอะไร ลูกเบี้ยวหรือว่าเลเซอร์ตั้งเบี้ยวนะ ขออีกทีครับ ขอขี้ดินออกก่อน สำหรับคนที่คิดว่าลูก5 มิลมันใหญ่ไปนะครับใส่ลูก4 มิลก็ได้นะครับเพราะว่ารางเนี่ย โอ้กลางเป้าครับตัวนี้ เห็นไหม กลางลูกเลยนะ สำหรับ รางเนี่ยใส่ได้นะครับไกลก็รับได้อยู่ ผมลองมีลูก4 มิลลองอยู่นะครับแต่ว่า เป็น ความชอบส่วนตัวนะครับเพราะว่า ผมเนี่ย เคยยิงลูก4 มิลแล้วมันไปเจอหินไปเจอลูกรังนะครับแล้วลูกมันคดฮะ ผมก็เลยไม่ชอบลูกเหล็กลูก4 มิลนะครับ กระเด็นผมก็เลยใช้ลูกที่เป็นก้านเต็นท์เป็นอะไรพวกนี้นะครับถ้าสมมุติมันงอเนี่ย มันก็งอแค่หัวนะครับ เรา เปลี่ยนหัวเนี่ยมันก็ตรงเหมือนเดิมแต่เป็นลูกเหล็กเนี่ยทุบแล้วทุบอีกนะครับทุบไม่เป็นก็คดเหมือนเดิมครับ ทุบจนคดนะครับ โอ้โหปิวครับโอเคครับผม สำหรับใครที่สนใจก็ติดตาม Facebook กับ YouTube ผมได้นะครับ ก็ผมลง บ่อยอยู่นะครับเรื่องเล่นเรื่องอะไรพวกนี้นะครับชอบนะครับเป็นความชอบส่วนตัว ไม่สวยไม่เนียนเหมือน ของใครนะครับไม่เหมือนใครด้วยครับ โอเคครับผม